แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นวงดนตรีที่พี่เราเชื่อเลยว่าทุกคนน่ะเคยได้ยินเพลงของเขาแบบเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นยังไม่รู้
อืม ครับ
หรือว่าอย่าเสียใจคนเดียว
อืม
หรือว่าไม่เคยไม่รักเธอ นั่นก็คือวง
ครับ
BetterWeather นั่นเองนะคะ วันนี้เขามาพร้อมเพลงใหม่แล้ว เป็นเพลงเศร้าที่แสนอบอุ่นงงงเพลงเศร้าแสนอบอุ่นเป็นไง
เออ
ชื่อเพลงค่ะ ง่ายๆ สั้นๆคำเดียวว่าฟุ้ง แต่มันคิดได้หลายอย่างเนาะ
แต่ชื่อเหมือนสมาชิกในวงด้วยนะ
ใช่เป็นเพราะว่าเป็นเพลงที่แต่งมาจากเรื่องจริงของคนที่ชื่อฟุ้งเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
เรื่องราวจะเป็นไง เดี๋ยวไปคุยกับเขาก่อนเลยดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แจ็คสวัสดีครับผม
BetterWeather
ครับ
วันนี้ก็เลยอากาศดีเลย
เอาพอ BetterWeather ดาว
จ้ะ
วันนี้ก็เลยแบบว่าอากาศดีต้อนรับพวกพี่ๆเขาเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ เห็นบอกว่าเป็นเรื่องราวจริง
ครับ
ๆ ของพี่ฟุ้ง
พี่ฟุ้งครับ
ครับ
จริงไหมฮะ
พี่ฟุ้ง
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องจริงที่แบบเคยเจอมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆอาจจะมีความเศร้าอยู่
อ่ะ
เอางงไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตกลงเศร้าไหมฮะ
จริงๆก็เศร้าแหละครับ แต่ว่าเราเป็นผู้ชายที่ใจดีฮะไม่ไปตอกย้ำความเศร้าของตัวเอง
เออ
เศร้าแบบอบอุ่น
ใช่ครับ
เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรคะพี่ฟุ้งขอ
เออ
เรื่องราวก็จริง
สั้นๆย่อๆ
เลิกกับแฟนแล้วก็เอาฉากตอนที่ไปงอเขาแล้วเขาไม่คืนดีมาแต่งอะไรเงี้ย
อืม โอ
อุ้ย
เฮ้ยเศร้านะ
้ย
เอ้
ครับ
โคตร
ย
มันต้องเศร้า
เศร้า
แล้วก็ตอนคุณพ่อเสียครับ
ค่ะพี่ฟุ้ง อ๋
ก็คือแบบ
อ๋อ
อ
ได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาจากไปแล้วได้แต่ก็ยังรักกันอยู่คิดถึงอยู่อะไรเงี้ยครับ
คิดถึง นะครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบเอามาแต่ง
ค่ะ
แต่ว่า
โอ้มันมีหลายโมเมนต์เหมือนกัน
ตอนท้ายเนี่ยมันก็เลยดูรู้สึกว่าเศร้าแบบอบอุ่น เพราะว่าเรายังคิดถึง
อืม
ยังคิดถึงเขาได้
พ่อตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหทำไมถึงเลือกชื่อฟุ้งเป็นชื่อเพลงคะ
ตอนแรกเนี่ยผมตั้งชื่อเพลงว่าได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้แต่ทีเนี้ยเพลงแรกเราชื่อบ้านฉันเน็ตแรงครับ
อ่า
อืม
คือกิมมิกมันมาแล้วคุณดิวเขาก็เลยว่าเฮ้ยงั้นชื่อฟุ้งไปเลย
ค่ะ
มันฟุ้งคิดถึงฟุ้งไปเรื่อยฟุ้ง
อ๋อ
แล้วก็ผมเป็นคนแต่ง ผมก็เลย เอาโอเคงั้นเพลงเนี้ย
นั้น takeเครดิตเต็มที่เลย
เป็นเพลงผมแล้วเดี๋ยวเพลงหน้าเป็นเพลงคุณดิวอีกเพลงเป็นเพลงคุณแจ็คซึ่งเราก็ได้ไอเดียจากเพลงฟุ้งแล้วก็
ใช่ครับ ให้เครดิตพี่ฟุ้งไปเลยฮะ อ่า
ต่อไปเพลงดิว
ใช่ครับแล้วก็คุณแจ็ค
ใช่ครับ
ต่อไปเพลงแจ็ค
ใช่ฮะรอติดตามได้เลยครับ
เออก็ดีนะคะ
จริงเหรอฮะ
จริงครับ
จริงครับ
อันนี้พูดจริง
พูดจริงครับ
พูดจริง
แต่ไม่เป็นไรนะ
ทีนี้อยากรู้เลยว่าแต่ละชื่อเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมโยงกับเนื้อ่ยัง
ใช
ต้องรอติดตามครับ
ไงฟุ้งเนี่ยยังเชื่อมได้
อันนี้จะเป็นโอเคดิว
โอเคดิว
ดิวแล้วแจ็ค
อัน
อ๋อ
อะ
เนี้ยแจ็คพอต
แจ็คพอตฮะ
อ๋อ
แจ็คพอตที่แปลว่าเกมอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยฮะ
เออเออ
โอ้อันนี้เก๋มากเดี๋ยวรอนะ
ครับ
ได้เลยครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือสนับสนุนเพลงนี้ก่อนได้เพราะว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้
ใช่ฮะ
เพลงนี้จะ 900,000 วิวแล้วมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
900,000 วิวสมัยนี้มันเยอะนะพี่
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูมิวสิกวิดีโอเข้ามาฟังทุกๆสตรีมมิ่งนะครับพวกเราเองก็ ยังทำเพลงกันอยู่แล้วก็อยากที่จะเจอกับทุกๆคนในทุกๆช่องทางครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
คร
น่ารักมากัเลยเพราะฉะนั้นวันนี้มาทั้งทีจะไม่เล่นสดก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวพวกเขาจะมีเพลงฟุ้งแต่ว่ามาในเวอร์ชันอะคูสติก
บ อืม
วันนี้มาเป็นแบบกลองไฟฟ้าใช่
เอาเต็มเพลงเลย
เต็ม
ครับ
เต็มวงเลยด้วย
เพลง
ครับ
นี่แน่เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศดีๆอะ
ครับ
BetterWeather กับเพลงฟุ้งฝากพี่ๆเลยค่
คร
ขอบพระคุณค
ะ
ับ
รับ
ได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้เลยจริงๆ
คำที่เธอบอกกับฉัน ว่าเราเป็นได้แค่เพื่อนกัน ยังคงไม่ลืม มันแอบจำเก็บไปฝัน ทุกคืนยังทรมานอยู่ แบบนี้รู้ดีแต่ ทำใจไม่ไหว ฉันต้องห้ามใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันคิดถึงอยู่ ได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้ ฉันต้องฝืนใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันรักเธออยู่ ไม่เคยมีสักวันที่ฉันจะลืมเธอ ฉันต้องห้ามใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันคิดถึงอยู่ ได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้ และฉันต้องฝืนใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันรักเธออยู่ ไม่เคยมีสักวันที่ฉันจะลืมเธอ ยังคงจำเรื่องคืนนั้น ที่เราได้คุยกันเรื่องจริง ที่เกิดกับฉัน ไม่เคยคิดเลยสักครั้ง ว่าต้องลงเอยแบบนี้ รู้ดีแต่ทำใจไม่ไหว I know ฉันต้องห้ามใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันคิดถึงอยู่ ได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้ ฉันต้องฝืนใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันรักเธออยู่ ไม่เคยมีสักวันที่ฉันจะลืมเธอ ฉันต้องห้ามใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันคิดถึงอยู่ ได้แต่รู้แต่ทำไม่ได้ และฉันต้องฝืนใจอย่างไร ทั้งที่ใจมันรักเธออยู่ ไม่เคยมีสักวันที่ฉันจะลืมเธอ
ขอบคุณครับ
เข้าใจแล้วว่าการเศร้าแต่ยังอบอุ่นเป็นยังไง
เข้าใจละว่าฟุ้งมันฟุ้งยังไง
ฟุ้งก็คือคุณผู้ชมสามารถไปจินตนาการได้เลยว่าแบบเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ไหนก็ได้จริงๆนะคะ
เนาะ ครับ
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ๆฝากเพลงนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
อืม
ได้เลยครับผมก็ตอนนี้ BetterWeather กลับมาพร้อมกับเพลงที่ชื่อว่าฟุ้งนะครับ สามารถเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอรวมถึงสามารถฟังได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทาง Spicy Disc ได้เลยนะครับ
นี่
หรือว่าสตรีมมิ่งของ BetterWeather นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่ดูทางทีวีอยู่ด้วยครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ญาติผมอยู่ที่ลำปางด้วยฮะ
โอ้ยน่า
อ๋อ
cheer up อยู่ครับ cheer up อยู่หลานๆด้วยครับ
รัก
<laughs> น่ารักน่ารัก
น่ารักมากๆเลยดีใจที่พี่กลับมา
เนาะ
ครับผม
ดีใจเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่เราคิดถึงอยู่ตลอดจริงๆ
ครับ
วันนี้ขอบคุณ BetterWeather มากๆนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
คะ
มากๆครับผม
ับ